วันนี้ทำ vlog อะไรดีอะ Slice of Life ละกันทุกคน เดี๋ยวมากินข้าวเช้ากันก่อนนะครับผม ผมยาวมากเลยตอนนี้ไม่ได้ตัดผมเลยน้องเลบี้วันนี้น้องดิวจะถ่าย vlog Slice of Life นะคะ อยากกินอะไรอ่ะ
ถลายไปนู่นเลย
มะพร้าวสกัดเย็น
จริงเหรอไปเอามาจากไหนแพงปะ
แพง
มันมีประโยชน์สุขภาพ
มีประโยชน์แล้ว มันลดภูมิ แล้วก็ลดไขมัน
มี gadget ใหม่ของน้องลิบบี้จะมาอวด นี่ iPad Gen สิบเอ็ด นะครับผมตัวนี้นะ สายใหม่แม่น้องลิบบี้นะซื้อให้นางเล่นนะ อัปเกรดจากตัวเดิมที่เป็นของ Android นะครับผมตอนนี้ลิบบี้ได้ Apple แล้ว
วาดรูปเขียนเก่ง
เขียนเก่ง มาแปนแปน แปนแปน วันนี้ทำทำ vlog อะไรดีอะ Slice of Life ละกันทุกคน เดี๋ยวมากินข้าวเช้ากันก่อนนะครับผม ผมยาวมากเลยตอนนี้ไม่ได้ตัดผมเลย สภาพเพิ่งตื่นนะครับผมหน้าโทรมมาก น้องเลบี้วันนี้น้องดิวจะถ่าย vlog Slice of Life นะคะ รักเปล่ารักเขาเปล่ากินอะไรคะเนี่ย
หมูพวง
หนูป่วยเหรอ
หมูพวง
หมูพวงได้ยินเป็นหมูป่วย อ๋อนี่ไงหมูพวง โอ้ยกินหมูพวงน่ารักจังเลยอะน้องเลบี้ แต่เขาจะกินข้าวบ้าง I love you จุ๊บ สภาพคนเพิ่งตื่นนอนนะทุกคนจะบอกว่าช่วงนี้ประเทศไทยอากาศมันเริ่มหนาวมากๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้นะช่วงนี้ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยอุณหภูมิมันเหมือนมันเริ่มแบบว่าขึ้นสูงอีกแล้วมันเริ่มร้อนอีกแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงกับร้อนนะก็เรียกว่าเย็นๆแต่ว่าก่อนหน้านี้คือหนาวสุดๆ สิบสี่ สิบห้า องศาอย่างเงี้ยฉ่ำบุญฉ่ำใจแต่ว่าตอนนี้เริ่มแบบว่า ยี่สิบ นิดๆแล้วเนาะก็เย็นๆแต่ก็ไม่ฉ่ำเท่าไหร่นะครับผมสภาพหน้าแบบดูไม่ได้เลยอะผมก็ยาวมากเลยขอกินข้าวกันนะทุกคนวันนี้นะครับ นี่เลยก๋วยเตี๋ยว มามาซื้อมาให้นะจ๊ะกาแฟชงเองนะกาแฟซองนะครับเดี๋ยวค่อยไปกินกาแฟสดที่ร้านว้ายมีหมูพวงด้วยเดี๋ยวกินหมูพวงดีกว่า กินเหมือนลิบบี้ไหนครับอะไรพังครับลิบบี้อะไรพังเหรอมันเป็นยังไงอ่ะโอ้น่าจะซ่อมไม่ได้ ไม่เป็นไร หนูอยากเล่นเหรอคะมันเป็นฟองสบู่เหรอ
พี่เอวาเป็นคนเล่นแล้วพังเองอ่ะ
หรอลูกเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ไม่โกรธไม่โกรธพี่วัน
เอออย่าไปโกรธเลยรักนะ
มันไม่เห็นจะเห็นยายหรอก
รักนะ
แต่ทำไมหนูไม่เห็นยายเลย
ไม่รู้เลย อร่อยมาก ลูกชิ้นปลา ทุกคนมี gadget ใหม่ของน้องลิบบี้จะมาอวด นี่ iPad Gen สิบเอ็ด นะครับผมตัวนี้นะสายใหม่แม่น้องลิบบี้นะซื้อให้นางเล่นนะ อัปเกรดจากตัวเดิมที่เป็นของ Android นะครับผมตอนนี้ลิบบี้ได้ Apple แล้ว น้องบอกว่าน้องอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่แบบมันมี Apple อยู่ข้างหลังบ้างเงี้ย อันนี้สีชมพูนะครับผม ถ้าใครอยากได้นะเดี๋ยวไปกดในตะกร้าได้เลยนะ เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมตัวนี้นะ iPad Gen สิบเอ็ด ตัว Base Model ตัวเริ่มต้นนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับตัวนี้ปังมากลิบบี้ confirm แล้วว่าใช้ดีจริง ว้ายเจ้าตัวมาแล้วมานี่มานี่มานี่ มันใช้ดีไหมมาบอกก่อนเร็วๆ มันเป็นยังไง
ใจดี
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงคะ เล่นเกมสนุกไหมเครื่องเนี้ย
สนุก
จริงเหรอ แล้วมันสวยถูกใจลูกไหม สีอะไรเนี่ย
สีชมพู
โอ้ยข้างหลังมีอะไรอะผลไม้อะไร กล้วย
อันนี้เหมือนยายเลยสีชมพู
เหมือนของยายเลยเอามาดิเอาสิเอามาสิเอามาสิ
เทียบกัน
เออเออเออเหมือนกันเลยมันคือผลไม้อะไรคะกล้วย
กล้วย
ใช่กล้วยไหมคะ
ไม่ใช่อันนี้คือแอปเปิ้ล
เออ
ของยายก็แอปเปิ้ล
เออ
ยายวาดรูปให้ยุงดูดีกว่านะ
หืม
วาดรูปให้ยุงดู
เอาได้เลยได้เลยค่ะได้เลย
วาดรูปเป็นหนึ่งหน้าเลย
ได้เลยค่ะ
ให้ทุกคนดูก่อน
ได้ค่ะไหนดูสิโอ้โห วาดสวยมากเป็นผลไม้มีแตงโมมีสตรอเบอรี่
ผลไม้ต่อไปหนูจะวาดผัก
โอ้โหเอาเลยค่ะ
มีน้ำด้วย
เอาเลยค่ะที่รัก
หน้าต่อไปหนูจะวาด
ได้เลยค่ะ อยากกินอะไรอ่ะ
พี่ถลายไปนู่นเลย
มะพร้าวสกัดเย็น
จริงเหรอไปเอามาจากไหนแพงปะ
แพง
มันมีประโยชน์สุขภาพ
มีประโยชน์แล้วมันลดพุงแล้วก็ลดไขมันเฮ้ยหลายอย่างจำไม่ได้ ดีมากสกัดเย็นนะ
เพราะว่าลิบบี้วาดรูปเก่ง
บรอกโคลี่อยู่นี่
บรอกโคลี่
ไม่มีสีอ่อนตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหนูใช้สีเหลืองแทนแหละ
ได้
วาดรูปอย่างเก่ง
สะกดชื่อเขาได้ไงอะสะกดชื่อตัวเองก็เก่ง
สะกดชื่อแม่อยู่ตอนนี้
โอ้เขียนเก่งอะ
แล้วไม่ได้ถ่ายมาโชว์มั้งเหรอ
ไม่มีอารมณ์ถ่ายเลยลูกโดน
เอาปากกาออกแป๊บนึงลูกโอ้ยเขียนชื่อเขียนชื่อเก่งมากเนี่ยดิวรักลิปปี้สายไหมเอวาเปียกโอ้ my god เก่งมากเลย
พี่ว่าตอนนี้หนูกำลังวาดอะไร
ว่าอะไรอะคะ
ดอกไม้
ดอกไม้เหรอคะ
จะวาดวงกลมให้หมด
ต้องดูผมยาวมากเลยอะลิบบี้อยากตัดผมมากเลยอะมันไม่ค่อยหนาวแล้วน้องลิบบี้เนาะว่าไหม
ลูกเธอ
หนาวปะ
ร้อนอะ
ร้อนใช่ไหม
หนูร้อนเปิดแอร์คือแม่ปรับแอร์ให้เย็นขึ้น
หอมแก้มเขาหน่อยสิเขาอยากได้ความรักจากหนู
เอ้า
หนูว่าทำไมหนูไม่หอมแก้มเขาหนูมองกล้องแป๊บนึงได้ไหม
แล้วค่อยมาเอา
หนูมองกล้องคุยกับเขาแป๊บนึงได้ไหม กินหมูพวงดีกว่าทุกคน อร่อย เจ้านี้เจ้าประจำ แต่เธออ่ะกินข้าวจริงๆหรอทำไมเธอกินข้าวแล้วเธอถึงผอมขนาดเนี้ยใครแย่งเธอ
พี่วัวแย่งของหนูตั้งแต่
แบ่งกันแบ่งกันเราแบ่งกันนะลูกเนาะ
ขนมมันนั้นมันมีอันเดียวแล้ว
เรามีอะไรเราก็แบ่งกันเนาะ
ก็ลูกอมอันนั้นมันมีลูกเดียวแล้วพี่วัวกินไปตรงนี้
แบ่งกันนะคะไม่งอนนะคะ ไม่งอนนะที่รัก ค่อยๆกิน รักนะเฮ้ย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 ทำได้ไงอะทำได้ไงอะ ลิวี่ทำได้ไงอะ โอ้โหอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เขาเรียกสาอะไรเนี่ย สาลี่
ไม่ใช่สาลี่สาหร่าย
โอ้
สาลี่อันนั้นคือผลไม้
อ๋อ อันนั้นคือผลไม้ด้วยเหรออุ๊ยเก่งจังเลยรู้หมดเลย รู้ไปหมด กินนมเด็กนะครับผมน้องลิบบี้บอกว่าไม่อร่อยแต่ดิวชอบมากเลย อันนี้คือแบบ Hi-Q Explorer นะ เป็นแบบรสน้ำผึ้ง หอมมัน มีรสน้ำผึ้งโคตรอร่อยอ่ะทุกคน
น้องขอไม่ให้ลุงไปเถอะนะ
เมื่อกี้ลิบบี้ดุเขานี่นะ
ขอโทษ
น่ารักจังเลย ไม่ไปหรอก ไม่ไปหรอก ไม่ไปหรอกเอ้ยรักนะรักนะ โอ้ยรักนะ
Two thousand years later.
มาแปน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 โหจะแปนมารอเขาหน้าประตูเลยเหรอ รอหน้าประตูเลย พี่แปนรักพี่แปนนะ รักพี่แปนนะครับ ไปแล้วนะครับพี่แปน สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับ เข้ามาแล้วดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของดิวด้วยนะครับดิวมีคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ตอนนี้ก็เปิดคลิปกันแบบขับรถไปด้วยนะออกจากบ้านนะครับไหว้ศาลพระภูมิก่อน โอเค อ่า ออกจากบ้านแป๊บนึง ปิดประตูรั้วแป๊บนึงนะครับ จะบอกว่าไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปยาวเลย ไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวเลยนะปีนี้นะ จะบอกว่าปริมาณคลิปยาวในปีนี้เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยคือน้อยกว่ากันเยอะพอสมควรนะครับผมจะบอกว่าปีนี้ขอเป็นปีขี้เกียจหนึ่งปีแล้วกันนะ ปีหน้านะครับสัญญาว่าจะลงคลิปยาวลง vlog ลงคอนเทนต์ที่มันทั้งสนุกทั้งมีสาระรีวงรีวิวอะไรที่มีประโยชน์จะพยายามจะทำให้มากขึ้นนะครับผมเพราะว่ามัวแต่ไปโฟกัสคลิปสั้นไงช่วงนี้นะเดี๋ยวจะมาโฟกัสคลิปยาวเหมือนเดิมนะปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีพักผ่อนแล้วกันนะลงน้อยหน่อยอย่าว่ากันนะแต่ปีหน้าดิวจะลงจุกๆเลยนะครับทุกคนจะบอกว่าตอนนี้นะก็เตรียมตัวจะออกจากบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะไปออฟฟิศไปทำงานกันนะก็อยู่กับดิวทั้งวันวันนี้เราจะเป็นคลิป Slice of Life นะครับผมก็คืออยู่ด้วยกันทั้งวันเลยนะตั้งแต่เช้าจะรดเย็นนะว่าทำอะไรกันบ้างนะครับในวันนี้นะขอตัวขับรถก่อนนะ ไปเข้าออฟฟิศกันก่อนเพราะว่าสายแล้วนะจ๊ะจะบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยแบบความหนาวน้อยลงไปเยอะเลยทุกคนตอนนี้อากาศข้างนอกอยู่ที่ยี่สิบสี่องศานะครับผมแต่ว่าไม่ค่อยเย็นเลยอะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันหนาวมากมันถึงประมาณแบบว่าสิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยเออสิบต้นๆอยู่ไม่ต้องเปิดแอร์ก็คือหนาวมือเย็นเท้าเย็นอากาศหนาวแบบทำถึงนะแต่ว่ามันก็อยู่กับเราแป๊บเดียวใช่ไหมตอนนี้ยี่สิบสี่องศาก็ไม่แย่นะครับก็คือถือว่าไม่ได้ร้อนแต่ว่ามันแอบอุ่นขึ้นมานิดนึงนึกออกปะก็มีความรู้สึกว่าอยากจะกลับไปเป็นแบบเดิมเพราะดิวเป็นคนชอบอากาศหนาวมากเวลาไปเที่ยวต่างประเทศก็จะชอบไปประเทศที่มันหนาวๆเช่นเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยใกล้ๆเนาะเออชอบไปแบบว่าช่วงหน้าหนาวหิมะหิมะอะไรเงี้ยชอบอากาศหนาวมากตอนเมืองไทยหนาวสุดๆนี่ก็ชอบมากนะครับแต่ว่าช่วงเนี้ยเหมือนจะอุ่นขึ้นมาอีกแล้วก็ไม่เป็นไรบ้านเราเป็นเมืองร้อนเนาะเราเข้าใจได้แต่ก็ขอให้อากาศหนาวมาอีกระลอกแล้วกันเห็นเขาบอกว่าวันที่สิบสี่นี้นะครับมันจะกลับมาหนาวอีกรอบนึงแล้วนะเตรียมตัวกันด้วยนะบ้านใครมีเด็กบ้านใครมีคนแก่นะครับก็ต้องดูเสื้อผ้าดูผ้าห่มอะไรกันให้ดีนะจะได้ไม่หนาวจนเกินไปนะจ๊ะตอนนี้ขับรถไปออฟฟิศก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปสั่งกาแฟที่ออฟฟิศกินแล้วก็ไปอยู่กับดิวจุกๆตลอดทั้งวันเลยนะครับ ถึงออฟฟิศเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้กาแฟมาแล้วนะ จะบอกว่าตอนนี้ผมยาวมาก มันอาจจะแบบจะบอกว่าในกล้องมันอาจจะดูไม่ได้รกรุงรังอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าดูเซ็ตผมมานะครับผมถ้าเกิดไม่เซ็ตอะคือแบบแย่อะเสียทรงอะไม่สวยเลยให้ดูอันนี้ก็พยายามจะแบบเอาสเปรย์ฉีดให้มันดูพองๆเป็นรูปเป็นทรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีพวกแบบ setting พวกนี้นะก็คือแบบเละเทะเซะตุ้มเล้งจ้ะ <laughs> จะบอกว่าเมื่อวานเนี้ยนะกลับบ้านนะครับลืมน้องทามากอจิพาราไดซ์เอาไว้ที่ออฟฟิศเนาะวันนี้เช้ามาน้องป่วยเลยจ้า แล้วก็น้องตัวเนี้ยดิวเลี้ยงมาตั้งแต่แบบ vlog ที่แล้วอะจนตอนนี้น้องอายุประมาณ ยี่สิบเก้า ปีละ ยี่สิบเก้า ปีก็คือ ยี่สิบเก้า วันนะครับผมเลี้ยงตัวเนี้ยมา ยี่สิบเก้า วันแล้วเธอยังไม่ตุยเย่นะเลี้ยงสนุกมากนะทามากอจิพาราไดซ์นะใครอยากได้เดี๋ยวดิวแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description box นะครับผมไปกดสั่งซื้อตามกันได้เลยนะแล้วก็เคสตัวนี้ก็น่ารักนะเดี๋ยวดิวแปะเอาไว้ให้หมดเลยนะครับใครอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวแปะให้หมดเลยนะโอ้ยเดี๋ยวก็ขอทำงงทำงานอะไรแป๊บหนึ่งนะครับทำงานคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยลงไปตรวจงานเนาะไปคุยกับน้องๆพนักงานนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะทำอะไรต่อนะจ๊ะ
One eternity later.
ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะขอตัวไปดู YouTube ไปดูซีรีส์แป๊บหนึ่งนะจะบอกว่าวันนี้อาจจะไม่ค่อยมี activities อะไรที่แบบเหมาะกับการถ่าย vlog เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะตอนนี้ขอวาร์ปไปดู Netflix ไปดู YouTube อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆนะเรากลับบ้านไปแล้วก็ไปเล่นกับหลานดีกว่า
Left my guitar at Lesser Town. I drew my heart at a wall, but I felt things were better now. I belong in your arms. Got a paper cup full of wine. I played a Charles Bridge on a side.
อยู่ดีๆดูซีรีส์อยู่ก็เกิดหิวขึ้นมานะครับก็สั่งพี่แม่ครัวนะให้ทำเฟรนช์ฟรายนะครับผมแล้วก็มี brown sauce เอาไว้จิ้มด้วยนะเดี๋ยวไปนั่งกินกันบ้านๆเนี่ยแหละเธอนั่งกินกันแบบบ้านๆนี่แหละเราไม่ต้องมาพิธีการอะไรมากนะครับมาให้ดูนี่เห็นไหมน่าทานมากเลยเนี่ยดูดีเนี่ยเอามาจิ้มกับ brown sauce นะทุกคนฉ่ำบุญมากชิมนะอือหือที่สุดแล้วแบบดูหนังดูซีรีส์ไปด้วยนะฟินมาก brown sauce เข้มข้นมากอืมอร่อยมาก
A few hours later.
ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับกินขนมกินอะไรเรียบร้อยแล้วดูซีรีส์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะไม่รู้ว่าน้องลิบบี้อ่ะจะถึงบ้านหรือยังเพราะว่าวันนี้น้องลิบบี้มีเรียนเทควันโดนะครับผมตอนบ่ายสามนะตอนนี้สี่โมงจะครึ่งแล้วไม่รู้ว่าเรียนเทควันโดเสร็จแล้วกลับบ้านหรือยังนะเดี๋ยวเรากลับบ้านไปดูน้องลิบบี้กันดีกว่านะจ๊ะถึงบ้านแล้วนะทุกคนน้องลิบบี้อยู่กับพื้นน้องลิบบี้อยู่กับพื้นน่ะน้องลิบูน้องลิบบี้อุ้ยใส่ชุดเกาหลีใส่ชุดฮันบกเหรอคะได้ไปได้ไปซ้อมเทควันโดปะไม่ได้ไปหรอเพราะอะไรอ่ะโรงเรียนหยุดเหรอ
เลยบอกว่าใส่ชุดแบบนี้ไม่ต้องเรียนแหละ
หรอมันสวยไปใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่ารักหนูที่สุดเลยนะ รักหนูที่สุดเลยอะ หนูคือคนสวยที่สุด หนูคือคนสวยที่สุด I love you so much ในในขอดูชุดหน่อยสิคะ ขอดูชุดหน่อยค่ะ เฮ้ยสวย หมุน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  Oh my god Oh my god Oh my god หนูคือราชินีฮันบก 안녕하세요 안녕하세요 ลิบี้ ありがとうありがとうございますいらっしゃいませ อันนี้มันญี่ปุ่นแล้ว มันญี่ปุ่นแล้วเราเป็นเกาหลี
หนูแกล้ง
แกล้งหนูไง เราเราไปเกาหลีเราต้องร้องเพลงเกาหลีลูก อารีดัง อารีดัง อาราริโอ
อันนี้หนูว่าไม่ใช่
จริงๆ อันนี้จริงๆ เกาหลี เกาหลีร้องอารีดังจริงๆ ไหนเรามาออกกล้องด้วยกันสิ เธอขา ทำไมเธอน่ารักอย่างเงี้ยล่ะคะ เธอมองกล้อง เธอมองกล้องนี่อุ้ยลองดูผมยาวน่าเกลียดมากเลยลิบี้ดูดิ ในกล้องอ่ะเขาผมยาวน่าเกลียดมากเขาอยากตัดผมแล้วอะ เอ้า หนูจะเล่นอะไร
ไม่ต้องมายุ่ง
เอ้าไม่ให้ยุ่งแล้วเหรอ ใจร้ายอ่ะ หนูใจร้ายอ่ะ รักหนูนะ รักหนูนะ 안녕하세요 안녕하세요 ありがとうございます Hello กามสมิตา กินอะไรนะคะลิบี้วันเนี้ย
ผัดมาม่าไม่ใช่ผัดไม่ใช่มาม่าผัด
เอ้าเหรอ
ผัดมาม่า
สรุปมาม่าผัดจริงเหรอยาย ผัดมาม่าจริงๆใช่ไหม
ผัดมาม่าไม่ใช่
โอเคโอเคครับ
มาม่าผัด
โอเคโอเคโอเค ได้ได้ได้
ยายลืมหรือเปล่า
เออ นั่นยาย ยายโดนเด็กว่าแล้วน่ะ เด็กนี่แบบเก่งกว่าเราอีกเนาะยายเนาะ
อืม
พูดผิดนิดพูดผิดหน่อยก็ไม่ได้โธ่
แย้งเลย
เออ
อายนะ
ทำให้ยายขายหน้าเลยนะลิบี้ ถึงบ้านแล้วนะครับ มุมเดิมๆนะ vlog หน้าจะต้องไปตัดผมแล้วล่ะ แล้วก็จะต้องมาแบบ fresh fresh จะได้ดูเด็กๆ ดูหน้าใสๆเด็กๆนะครับผม ตอนนี้แบบว่าผมยาวมาก เดี๋ยวเราเตรียมตัวกินข้าวเย็นนะ ขอไปเล่นกับน้องๆก่อนนะครับผมหยุดถ่ายก่อน เดี๋ยวค่อยมา vlog ต่อนะจ๊ะ ได้เวลาทานข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าคุณยายเปียกทำอะไรให้เรากินกันนะ นี่ มาม่าผัดน่ากินมากเลย มาม่าผัดน่ากินมากเลย มาม่าผัดใช่ไหมคะลิบี้
ผัดมาม่า
ผัดมาม่าเหรอ ตายแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าว่าจะอร่อยรสหรือเปล่านะครับผม มาม่าผัดโอ้ยผัดมาม่าฝีมือยายเปียกเนาะ ชิมกันนะ อืม อืม เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีแล้วก็
เนี่ยหนูมั่ง
ไม่เผ็ด อืม
อืม
อร่อยไหม เธอฉันรักเธออะเธอไม่คุยกับฉันเลยอะ อุ้ยลิบบี้หน้าเขียวเลยในกล้องอะจบแล้วนะครับ Slice of Life วันนี้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
เมื่อกี้หนูไม่ได้ฟังพูดอะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้หนูไม่ได้ฟัง
พูดปิดคลิปให้หน่อยสิ
โอเค
อ่ะมามองมองกล้องมองกล้อง ปิดคลิปค่ะ ฝาก
ยังไงก็มีอยู่อะ
ฝากกด
ไลค์กดแชร์ด้วยนะ
เอ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง
ดิวแชทเอง
DewChatchai ด้วยนะ อืม bye bye น้องลิบบี้ปิดคลิปให้แล้วครับ bye bye เจอกันคลิปหน้านะทุกคน
รู้ไหมว่าแท็บเล็ตไม่มีที่โทร
bye bye